ได้ลองแล้วค่ะ MK Buffet รูปแบบใหม่นะคะ เขาเริ่มที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตชั้น 2 เป็นสาขาแรก ซึ่งบุฟเฟ่นะคะมีทั้งหมด สาม ราคาค่ะ เริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งวันนี้แพรกินแบบ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บุฟเฟ่สามารถนั่งทานได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านแล้วค่ะ ซึ่งบุฟเฟ่ทุกราคานะคะ จะได้บาร์น้ำจิ้มแบบตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้แบบปกติ น้ำจิ้มสุกี้สูตรเด็กที่เป็นสีอ่อน น้ำจิ้มไต้หวัน แล้วก็มีเครื่องปรุงน้ำจิ้มต่างๆอีกหลายตัว ส่วนนี้จะเป็นผู้บาร์ของทอดค่ะ มีทั้งหมด สี่ อย่าง เฟรนช์ฟราย ไส้กรอก ไก่ป๊อป แล้วก็เห็ดเข็มทองทอด ส่วนนี้นะคะจะเป็นติ่มซำในตู้ก็สามารถหยิบได้ทุกราคาเช่นกันค่ะ มีฮะเก๋าพวกขนมจีบกุ้ง ขนมจีบหมู แล้วก็ซาลาเปา ซึ่งซาลาเปาก็มี สองไส้นะคะ ซึ่งรสชาติของพวกฮะเก๋ากับพวกติ่มซำต่างๆนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบ à la carte เลยค่ะ ส่วนนี้เป็นขนมปังใบเตยนึ่งสังขยากับมันโถทอดจิ้มนมข้น สามารถกดสแกนสั่งได้เลย และในบาร์นะคะยังมีข้าวผัดกระเทียมด้วยนะคะ ส่วนน้ำซุปนะคะถ้ากินแบบ แปดเก้าเก้า จะเลือกได้ สอง น้ำซุป เป็นน้ำซุปใสคู่กับน้ำซุปพิเศษอีกตัวนึงค่ะ เลือกเป็นต้มยำมันกุ้งน้ำข้น แล้วก็สแกนสั่งอาหารอื่นๆมานะคะ ซึ่งอาหารในหัว แปดเก้าเก้า มีให้เลือกประมาณ หนึ่งร้อย เมนูค่ะ โดยวันนี้นะคะแพรเน้นกินเป็นพวกซีฟู้ดกับพวกเนื้อวากิวค่ะ อย่างอันแรกที่แพรชิมนะคะ เป็นกุ้ง lollipop ตัวนี้จะเป็นกุ้งแกะเปลือกหมักซอส แพรสั่งมากินคู่กับกุ้งขาวแกะเปลือกค่ะ ซึ่งตัวนี้มีใน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะคะทุกคน หนึ่งที่เสิร์ฟให้ประมาณ สี่ ตัว และจากนั้นนะคะเราก็จัดพวกหมูสไลด์ ซึ่งหมูเขานะคะสไลด์มาบางกำลังดีค่ะ เป็นแบบเดียวกับที่ขายในร้านปกติ ตัวนี้แพรเอามากินคู่บะหมี่หยกค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มสุกี้ ซึ่งบะหมี่หยกนะคะ ก็เป็นแบบเดียวกับที่ขายในร้านแบบไม่บุฟเฟ่เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเนื้อสะโพกวากิวญี่ปุ่น เอ ไฟ เนื้อนุ่มดีนะคะ ทุกคนกินคู่กับน้ำจิ้มไต้หวันคือเข้ากันเลยค่ะ และในบุฟเฟ่นะคะ นอกจากพวกเมนูกุ้งยังมีหมึก หอยเชลล์ลูกชิ้นกุ้งปั้นสดเนื้อปลากระพง แล้วก็ลูกชิ้นแบบอื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ และใครที่ต้องการเพิ่มน้ำ refill กับของหวานนะคะ บวกเพิ่มคนละ เก้าสิบเก้า บาท จะมีบาร์เครื่องดื่มกับของหวาน แล้วก็มีของหวานให้สแกนสั่งด้วยค่ะ มีพวกเมนูน้ำ Slurpee น้ำชา MK ชาเขียว ชามะนาว น้ำเปล่า แล้วก็พวกน้ำอัดลม มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นตู้กด soft serve กับตู้ไอศครีม ซึ่งไอศครีมเขาจะตักให้เป็นสกู๊ปไว้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถหยิบออกมาแล้วก็เติมท็อปปิ้งได้เลย ตัวเยลลี่สตรอเบอรี่อร่อยดีค่ะ ส่วนไอศครีมจะมีทั้ง soft serve รสวานิลากับรสชาติไทย ซึ่งวันนี้แพรกดแบบ two-tone มาค่ะ และนอกจากของหวานในบาร์นะคะ ยังมีของหวานที่ให้กดสแกนสั่งได้ด้วย วันนี้แพรจัดเป็นทับทิมกรอบ ลูกตาลเย็น แล้วก็น้ำแข็งใสถั่วแดงญี่ปุ่นมาค่ะ ใครชอบทาน MK ลองไปจัดกันดูนะคะ